สวัสดีครับ พบกับ Channel TOYTRICK นะครับ คลิปนี้นะฮะพาไปดูงานลดราคานะครับของบริษัทกเจริญทอยนะครับ ก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย1นะครับเขามีงานลดราคานะครับ ก็อย่างที่ในคลิปเนี่ยนะครับพวก Zoids นะฮะเป็นของโทมี่ทาคาร่าลดราคาเหลือลดราคา 50% นะครับจากราคาตามห้างเลยนะฮะอย่างราคาตามห้างเนี่ยประมาณ 2,350 นะครับเขาเอามาลดราคาอย่างเนี้ยอย่างตัวเนี้ยนะครับเดดเล็กเนี่ยนะฮะเหลือ 1,175 บาทนะครับราคาก็โอเคนะผมไปดูตามเพจตามอะไรมาราคานี่ถือว่าถูกนะครับเพราะว่าราคานี้มันได้มือ2เลยมั้งนะครับแต่ว่านี่มาลดราคา 50% ถือว่าถูกมากนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เก็บลาย Zoids เป็นหลักทำให้ผมไม่รู้จักชื่ออะไรแบบ ทั้งงานเนี่ยรู้จักอยู่3ตัวนะครับรู้จักตัวไอตัวเดดเล็กนะครับแล้วก็พวกอะไรบีดไลเกอร์อะไรพวกนี้เพราะว่าผมเล็งมานานแล้วตามห้างแต่ว่าราคาตามห้างมันแพงไงพอดีเจอลดราคาเพื่อนส่งลิงก์มาว่าลดราคาก็เลยรีบไปดูเลยคือไม่ได้กะจะไปถ่ายหรอกกะไปซื้อแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีของพวกไม่คิดว่าจะเอา Zoids มาลดเยอะและไม่คิดว่าจะเหลือเยอะด้วยนะครับไปถึงในงานก็ยังเหลืออีกเยอะเหมือนกันนะครับใครจะไปก็ยังทันนะครับงานมีตั้งแต่วันที่ 27 นะครับมิถุนายนนะครับถึงวันที่1กรกฎาคม63นะครับยังมีเวลานะฮะก็ลองไปดูกันนะครับก็จะมีเนี่ยที่ผมถ่ายมาเนี่ยนะครับในส่วนของ Zoids เนี่ยแล้วมันจะมีของเล่นอย่างอื่นอีกนะครับแต่ของเล่นอื่นเนี่ยผมไม่รู้จักเลยคือไม่รู้จักข้อมูลเลยนะครับมาดู Zoids อย่างเดียวเลยพวกหุ่นไดโนเสาร์หุ่นสิงโตหุ่นเสืออะไรพวกนี้นะครับก็พยายามเลือกเอานะครับผมก็ไปดูหน้ากล่องเลยดูหน้ากล่องแล้วก็ดูหลังกล่องหลังกล่องโอเคก็เอาไปเลยนะครับโดนมา3กล่องนะฮะมันก็จะมี rate ราคา 1,100นะครับคือแพงสุดแล้วนะครับในส่วนของ Zoids นะครับถูกสุดน่าจะ200กว่าบาทมั้ง260กว่าบาททางฝั่งนี้ที่กล้องเหวี่ยงมานี่เป็นหุ่นยนต์แปลงร่างเหมือน Transformer นะครับก็ราคาไม่ถูกนะตัวนี้อะไรโทบอท นะฮะราคาไม่ถูกแต่ว่าพวก Zoids เนี่ยราคาโอเคเลยนะครับราคาดีนะครับแต่ว่ามันจะสวยแค่บางตัวสำหรับผมนะ คือกล่องเนี่ยหน้ากล่องคือดูดีเลยนะครับแต่ว่าพอเปิดดูหลังกล่องดูแล้วก็กดดูรีวิวใน YouTube ยังไม่โดนนะครับจะโดนมาแค่พวกอะไรอะเดดเล็กนะครับแล้วก็ตัวบีดไลเกอร์อะไรพวกนี้นะครับหน้าเอามาทำสีเล่นนะครับอย่างตัวไอเดดเล็กเนี่ยนะครับมีไฟด้วยนะและเดินได้ด้วยนะครับใส่ถ่านเดินได้ตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับเป็นตัวที่ดูดีเลยนะฮะอย่างพวกนี้พวกกล่องเล็กๆเนี่ย200กว่าบาทเองนะครับลองไปดูกันในงานนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะ รู้สึกจะมีคนรับหิ้วนะผมเห็นตามเพจต่างๆเขาบอกว่ารับหิ้วเขาอยู่ในงานก็รับหิ้วลองไปติดต่อดูนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่มาแถวพุทธมณฑลสาย1ไม่ได้นะครับก็หาคนรับหิ้วเอาละกันนะครับส่วนผมไม่ต้องมาแชทหาผมนะผมไม่รับหิ้วนะครับเนี่ยมี3แบบผมเอาตัวซ้ายกับไอตัวบีดไลเกอร์มานะครับตัวเหลืองผมไม่ได้เอามาเพราะว่าตัวเหลืองผมรู้สึกว่ามันรายละเอียด detail มันไม่ค่อยโดนนะครับแล้วก็ตัวเดดเล็กเนี่ยตัวนี้ผมเอามาผมเล็งมานานมากแล้วตัวนี้ชอบมากนะครับทำสีมันต้องขึ้นนะครับแต่ว่าไม่รู้ผมจะทำสีดีแค่ไหนพยายามเลือกกล่องที่มันดูดีอ่ะกล่องแบบดูคมๆอ่ะนะครับเพราะว่าผมเก็บกล่องด้วยกล่องสวยนะฮะ ก็พยายามเลือกนะครับยังมีอีกหลายตัวนะครับยังไปทันนะครับผมว่าตรงนี้มันเป็นสต็อกด้วยแหละผมว่ามันน่าจะมีของเยอะนะครับใครที่ชอบอะไรพวกนี้ลองไปดูนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกรถเหล็ก TOMICA อะไรพวกนี้ผมเห็นตรงรถเหล็กคนมุงเยอะมากนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เป็นสายรถเหล็กไงก็เลยไม่ได้สนใจนะครับคือถึงถ่ายมาผมก็อธิบายไม่ถูกว่าอะไรคืออะไรเนี่ยอย่างตัวเนี้ยจริงๆหน้ากล่องสวยนะแต่พอดู detail หลังกล่องแล้วไม่ค่อยโดนนะครับดู detail มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับอย่างตัวพวกนี้ Rescue Back อะไรเนี่ยนะครับมันผมไม่รู้จักนะแล้วราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับมันแปลงร่างรูปทรงมันก็แบบประหลาดๆอ่ะมันไม่ได้ทรงที่แบบสไตล์ผมอะสไตล์ผมคนดูช่อง ToyTrick น่าจะรู้ผมชอบแบบไหนอะไรเงี้ยแต่คุณพวกนี้ไม่ค่อยโดนนะครับแล้วก็มีเป็นพวกมินเนี่ยนนะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่โทบอทอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยโดนนะครับมันเหมาะสำหรับเด็กๆมากกว่าเด็กคือเด็กเลยอะนะฮะแล้วก็จะเป็นพวกอะไรอ่ะ จะมีเป็นพวกโมเดลรถนะครับเป็น1:6อันนี้ดีนะครับเป็นรถเวสป้านะครับเวสป้ามี2ราคาแบบพ่วงข้างรู้สึกจะ 1,200 นะครับถ้าเกิดเป็นแบบรถเวสป้าอย่างเดียวรถตัวรถอย่างเดียวรู้สึกจะ700หรือ900ผมไม่แม่นราคานะจำไม่ได้นะครับแล้วก็จะเป็นรถวิบากนะครับเป็นของคาวาซากิอันนี้สวยเลยอันนี้ detail ดีนะครับเล่นกับพวก1:6นะชุดผ้า1:6หรือพวกฮอตทอยเนี่ยเล่นกับตัวพวกนี้ได้สเกล1:6นะครับสเกลมันเข้ากันได้สวยนะพวกนี้รู้สึกจะ700หรือ900ไม่จำราคาไม่ได้นะครับก็เป็นพวกรถซะเยอะนะครับในส่วนอื่นๆนะฮะก็จะเป็นรถโมเดลรถใครชอบโมเดลรถก็ไปดูกันราคาถูกกว่าห้างครึ่งนึงอ่ะทุกชิ้นเลยนะครับลองเทียบราคาดูอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยมอเตอร์ไซค์สวยๆเลยนะครับคัน200นะครับอย่างเนี้ยเนี่ย200นะ detail ดีมากเลยนะครับ200เลยนะฮะราคาถูกนะถ้าเทียบกับความสวยกับยี่ห้อของเขาอะราคาถือว่าราคาดีนะครับอันนี้ก็สวย300คาวาซากินะครับ detail ดีเลยนะครับ detail ดีมากอันนี้แนะนำเลยนะคันนี้ใครไปถ้ายังอยู่นะแนะนำให้ซื้อคันนี้เลยถ้าชอบรถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ detail ดีแล้วก็เป็นพวก1:6อะไรพวกนี้นะฮะก็ลองดูกันนะครับใครที่อยู่ละแวกนะหรือว่าพอจะหาเวลาไปได้ผมแนะนำให้ไปซื้อนะครับเพราะว่าราคาตามห้างมันบวกขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยนี่เขามาลดครึ่งราคานะครับใครดูราคาไม่ชัดนะครับดูท้ายคลิปผมถ่ายรูปตัวสินค้าพร้อมราคามาให้เอามาฝากกันนะครับเอามาฝากกันคลิปสั้นๆเผื่อใครชอบลายพวกนี้ก็ไปซื้อกันนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปแล้วจะปล่อยรูปให้ดูราคากันนะครับสำหรับพวกซอยนะผมถ่ายมาแต่ซอยเยอะพวกอย่างอื่นผมไม่ได้ถ่ายมาเยอะนะครับก็ปล่อยคลิปแล้วนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ